สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะกลับมาเจอกับพวกเราช่องอิสานเดนมาร์กนะคะ วันนี้ก็เป็นวันคริสต์มาสอีฟนะคะ ก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ ของทุกๆปีนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่พวกเรารอคอยอีกเช่นเคยค่ะ รอคอยเพื่อที่จะได้เปิดของขวัญใช่ไหมลูกแอนเนี่ยนับดูแล้วมีของขวัญกี่ชิ้น ของแอนเนี่ยมีกี่ชิ้น
Det ved jeg ikke.
<laughs> ของพายมีของขวัญกี่ชิ้น
Hvad skal vi?
Hvor mange gaver har du?
Det ved jeg ikke.
นับนับจนลืมไปแล้วนะคะ เมื่อวันก่อนยังพากันนับอยู่เลยนะคะ ก็
Hvor mange gaver jeg har.
โอเค
Det ved jeg ikke.
อันนี้พวกเราก็แต่งตัวทำผมกันเต็มที่นะ
Måske.
คะ แม่ตื่นแต่เช้าวันนี้ทำผมสวยนิดนึงนะคะ
Måske ikke.
วันนี้นอกจากจะรอเปิดของขวัญแล้วเราก็มีเมนูอาหารที่พวกเราจะกินประจำทุกๆปีนั่นก็คือเป็ดอบนะคะพี่น้อง
Måske ikke.
วันนี้มนก็จะนำเสนอเมนูนี้ด้วยนะคะ มีเป็ดอบนะคะ บ้านเราวันนี้กินเฉพาะเป็ดอบไม่กินหมูอบนะ จะกินหมูอบด้วยก็ได้นะ อาหารที่นิยมกินกันในประเทศเดนมาร์กก็จะมีหมูอบนะคะ แล้วก็เป็ดอบนะคะ ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง แล้วก็จะมีของหวานที่เรียกว่ากริสลามังนะคะ ฝาเขาก็เตรียมทำไว้แล้ว แล้วก็จะมีช็อกโกแลตที่ฝาเขาจะทำกินทุกปีนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันนะคะ เดี๋ยวมาดูของขวัญของสองสาวกันนะคะ ของพ่อกับแม่มีไม่ไม่กี่กล่องเองนะ อันนี้ก็คือได้มาจากญาติญาติด้วยนะคะ แล้วก็มีของพ่อของแม่ที่ซื้อให้นะคะ นี่ ก็แน่นต้นทุกปีเลยนะ ก็ของเล็กๆน้อยๆ สองสาวเขาก็จะดีใจได้เปิดนะคะ เน้นปริมาณนะคะ เน้นปริมาณ ส่วนสองกล่องนี้ก็เป็นของขวัญจากพี่หวานนะคะ พี่หวาน ยู เอส เอ นะคะ หลายคนถ้าจำได้พี่หวานเขาก็จะส่งของขวัญคริสต์มาสเป็นเงินนะคะมาให้นะคะ แล้วก็ให้แม่ไปจัดการหาซื้อให้สองสาวนะคะ ก็ต้องขอบคุณพี่หวานอีกเช่นเคยนะคะ ก็ขอให้พี่หวานมีความสุขมากๆนะคะ ในวันคริสต์มาสด้วยแล้วก็วันปีใหม่ที่จะถึงนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณแฟนคลับทุกคนด้วยค่ะ ค่ะตอนนี้ก็เดี๋ยวมาเตรียมนี่นะมันฝรั่งนะคะ มันฝรั่งหัวเล็กค่ะพี่น้อง เพราะว่ามนจะเอาไปทำมันฝรั่งเชื่อม หรือจะเรียกว่าปูนขชอฟแล้วนะคะ เด็กๆเขาก็กำลังสนุกกันวันนี้โอ้เป็นวันที่สนุกมากเลยบอกจริงๆไม่ได้ไปไหนนะเนี่ยไม่ได้มีแขกเลยพวกเราก็สนุกของพวกเราเองนะพี่น้อง นี่นะปูนขชอฟอ่ะ ก็จะเลือกลูกประมาณนี้นะคะ จะซื้อถ้าใครไม่มีมันฝรั่งสดๆจะซื้อจากขวดโหลนะคะ แต่วันนี้ก็คือพวกเราจะใช้มันฝรั่งของพวกเราเองนะ ลูกประมาณนี้นะคะเล็กๆนี่นะ เดี๋ยวทำการล้างก่อนแล้วก็จะเอาไปต้มค่ะ เวลาต้มก็จะต้องต้มทั้งเปลือกนะคะ พอเขาสุกแล้วก็ค่อยมาแกะเปลือกออก แบบนี้เขาจะได้เนื้อที่แบบว่าสวยกว่านะคะ แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ นี่แม่จะทำปูดกระชอกันนะลูก แม่ชอบไหมปูดกระชอ
Eller ikke så meget. Den her knak.
ไอ้อยากเขาทำกันแบบนี้เหรอลูก เขาต้องเอาพิวว่าเหนือมาใส่อย่างนี้เหรอ ไหนขอดูสิ <laughs> นี่นะ นี่ก็เป็นขนมนะคะ อันนี้บอกว่าเขาใส่กันอย่างแบบนี้นะแม่ ถ้าอยากกินก็มาเอาจากตรงนี้เลยใช่ไหม
Mm.
แม่ขอกินชิ้นหนึ่งนะ
Tag også de her kager.
อืม พิวเหนือ
Merry Christmas everyone, and thank you for watching อิสาน Denmark.
<laughs> โอเค วันนี้ฝาเขาก็จะมาทำนี่นะ นี่นะ Hvad hedder det du skal lave?
Det hedder konfekt.
คอนเฟลก ก็จะมีส่วนประกอบนี่นะคะ อันนี้เป็นอัลมอนด์บดนะพี่น้อง หรือว่าที่นี่จะเรียกว่ามาซิแพนนะคะ ก็จะ กินคู่กับนูกะช็อกโกแลตนี่นะคะ
Ja, sådan. Men vent lidt. Kunne man egentlig ikke bare... Der er ingen grund til at... Nogen grund til at rulle dem?
Hvad sådan der?
Hva? Kan du bare gøre sådan her?
Ja.
Der er ingen grund til at rulle så meget af det. Sådan. Så. Så får de jo samme længde.
Jeg rulle.
Ja.
Hva?
ไม่ต้องวุ้นเหรอลูก ป้าบอกว่าไม่ต้องวุ้น
Jeg vil gerne rulle.
Vil du rulle?
Ja.
Hvorfor det?
Jeg vil gerne skære.
Jeg vil gerne rulle.
Så skal vi have skåret nogle tynde strimler her.
Er det det der?
Og små stykker af nougat.
ตัดให้เป็นท่อนๆ แล้วก็นำมาประกบประกบนะคะ
Far, jeg vil gerne rulle.
แต่จะเพิ่มขั้นตอนนิดนึงก็คือจะละลายช็อกโกแลต
Far, jeg vil gerne rulle.
ด้วยนะ
Far, jeg vil rulle.
อ่ะหนูอยากทำเหรอ โอเคฟ้าฟ้ายังคงวิววุ้นเหรอ โอเค
Uæ.
Så rul.
ฟ้าบอกว่าไม่ต้องม้วนก็ได้ไฟเขาบอกว่าอยากจะขอม้วนนะคะ เพราะว่าทุกปีก็ม้วน นะ
Vi ødelægger det bare.
Jeg har ikke lyst til at smage.
Har du ikke?
อร่อยนะนูกันนี่อร่อยนะ แม่ก็ชอบนะ
Mm. Det er for sødt.
มันไม้มันกินง่าย มันจะเป็นช็อกโกแลตที่มีส่วนผสมของถั่วนะเขาจะเรียกว่านูก้าใช่ไหม
Sådan.
นี
Se, de passer jo lige til.
่ ว้าว ก็จะเอามาประกบกันแบบนี้ นี่ เอา
Mm.
Så.
นี
Må jeg gerne?
่
Må jeg gerne?
Sådan.
Og så skal jeg, så skal man lige
โอเค
miste lidt.
อ่ะ
Skal vi også have et fad?
เอาโอเคกดกดกดให้มันติดกัน
Sådan.
อ๋อ
Skal jeg skære det?
วันนี้คือเมนูกินอาหารทั้ง วันนะคะ
Eller nej. Jeg skal prøve.
วันนี้วันกินจ้า
Må jeg også?
Ja.
Jeg også prøve.
เดี๋ยวมาลองชิมก่อนนะพี่น้อง
Jeg
En, to,
อืม
Hej, pas på, pas på.
หอมแอลมอนด์
Pas på, pas på, den er skarp, den der.
Hej, pas på.
Den er meget skarp.
Ja.
ระวังมือนะลูก
Pas på. Ej, fingrene væk. Sådan. Den der, den kan vi spise.
ส่วนแบบกลมแบบนี้นะคะ เราก็จะเอาไปจุ่มกับช็อกโกแลตนะคะ นี่นะ เสร็จยัง <laughs> แม่จะแกะถั่วนี่นะคะ ถั่วสมองหรือว่า ถั่ว
Du gælder det du.
แวนนูลนะคะ แล้วก็จะมาละลายช็อกโกแลตกันค่ะ ช็อกโกแลตที่จะใช้ละลายก็จะเป็นแบบนี้นะ ก้อนเล็กๆแบบนี้นะคะ อันนี้ฟอร์มาต้มน้ำแล้วก็เอานี้ลงไป ต้องคนไปเรื่อยๆนะ จนกว่าเขาจะละลายหมดทุกเม็ดนะคะ <laughs> วันนี้ทำไมพี่ยาสวยสวยวันนี้ ทำไมสวยจังวันนี้
Hvor?
มันเดือด
Noget mere?
Hvor er det stadig den er.
อะไรบ้าง
Mm.
แซ่บปะ
Mm. Det skal nok være koldt først, eller?
นี่นะคะ เป็ดนะคะ สองจุดสี่ กิโลนะคะ วันนี้เราอบสองตัวนะคะ เพราะว่าคุยกันว่าพรุ่งนี้ก็จะกินเป็ดอบต่อเนื่องกันเลยนะ นี่ก็จะเป็นถุงเครื่องในนะคะที่ให้มานะคะ เครื่องในนี้ก็จะนำไปต้มนะคะ เอาความนัวเขาออกนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเอาไปผสมเป็นกาในน้ำซอสนะคะ ก็เพื่อไม่ให้เป็ดมีกลิ่นนะคะ เวลาเราอบเราก็จะตัดตูดเป็ดออกด้วยนะคะ ตรงนี้มันก็จะทำให้เป็ดมีกลิ่นสาบพี่น้องถ้าไม่ตัดออกฟ้าเลสกู ตัดออกเลย ฝรั่งเขาตัดปีกเป็ดออกด้วยนะ เพราะว่ามันไม่มีเนื้อเลยพี่น้อง นี่
Skal vi bare have med til det der.
เอาไปต้ม เอาไปต้มรวมกับเครื่องในนะคะ พริกไทยใส่ลงไป แล้วก็หลังจากนั้นเราใส่แอปเปิลที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ ใส่เข้าไปในท้องเป็ดแบบนี้นะคะ มันจะเพิ่มรสชาติ อันนี้ก็คือกินคู่ไปด้วย แล้วก็จะมีนี่นะ ลูกพรุนนะคะ ใส่ไปด้วยนะคะฟ้า ลูกพรุนนะคะ ยัดเข้าไปในท้องเป็ดด้วย ในส่วนของเครื่องในนี่แล้วก็เอาไปผัดกับเนยนะคะ ล้างทำความสะอาด โรยเกลือนิดหน่อยแล้วก็เอาลงไปผัดเลยนะคะ มันก็จะมีลำคอเป็ด กึ๋นเป็ด แล้วก็ตับเป็ด แล้วก็หัวใจเป็ดนะคะ ปีกเป็ดใส่ลงไปเลย โอเคเดี๋ยวมาทำซอสกันนะคะ นี่ก็คือน้ำจากเป็ดอบนะคะ นี่เป็นมันจากเป็ดอบ น้ำต้มจากเครื่องในเป็ดนะคะ เทผสมลงไปเลย นี่แหละความนัวนะคะ
Skal de være glassene, de her, mor?
Sådan der.
Skal de være glassene?
ไป
Mor, skal de her være glassene?
Jeg gør sådan her.
Det må det være.
Jeg gør sådan her.
Gør du sådan der?
Det er også spændende, den her.
นี่มันเชื่อม
Mm.
มันเชื่อม เสร็จแล้วนะคะ เป็ดอบของเราวันนี้นะคะ น่ากินมากเลยพี่น้องจ๋า หอม โอ้ดูข้างในก่อน
Så den er god nok.
อย่าเจนกูเนาะสุกแล้ว
Godt så.
เสร็จแล้วเป็ดเสร็จแล้วนะลูกนะ เสร็จแล้วเดี๋ยวให้แม่วางตรงไหน วางตรงนี้ดีกว่า โอเค อาหารคริสต์มาสของพวกเราวันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เป็ดอบนะ มีซอสแล้วก็มีมันเชื่อม มันต้ม แล้วก็มีกินกับไอ้นั่นน่ะ ไอ้โค้ยโค้ย <laughs> เด็กๆเอาแก้วมาเดี๋ยวแม่ แม่หามให้ อันนี้เป็นน้ำซับนะคะ เป็นน้ำดอกไม้ ย่าๆระวังนะลูกนะ พี่ไฟน้องพยายระวังด้วยนะ โอเค
Mm, se hvad jeg gør det.
ค่ะ
Så.
วันนี้เป็นวันเฉลิมฉลองนะพี่น้องมา
Vi skal også have saft.
ทานอาหารกับพวกเรานะคะ
Druesaft.
จูซัสวันนี้แม่กับฟ้า จะ
Se hvad jeg gør.
ชนแก้วไวน์แดงกัน ใช่ไหมคะ Kan vi skål?
Ja, det kan du
Okay.
Nå.
Mm.
Skål alle sammen.
Mm.
สุขสันต์วันคริสต์มาสค่ะ
Ja.
Mm.
Mm. Ja. Ja, den er god.
น้องฟายาจะเอาชิ้นไหนนะชิ้นนี้ใช่ไหมหนูจะเอาชิ้นนี้หนูจองไว้แล้วว่าสันทำไมหนูเอาชิ้นนี้นะนี่หนูจองไว้แล้วแม่ตักให้พี่ย่าเอาอะไร
Jeg vil have hals.
เอาเอาอันนี้ก่อน hand vi skal ikke spise hand vi อร่อยมาก คิดฮอดน้องสาวเด้น้องมูอิสานฮอลแลนด์ hun elsker hun vil gerne have sådan noget også.
Hvem?
Mutti hun elsker sådan noget.
Hvad får hun?
Hun får ikke, de spiser ikke sådan noget.
Hvad spiser de så?
ฟ้าอร่อยมาก
Mm-hmm. Tak.
ฟ้าkan du sige, at det far อร่อยมาก
Fordi du har lavet det der.
โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วไปต่อคลิปหน้ากับคลิปเปิดของขวัญนะคะ บ๊ายบาย
Bye bye.
Bye bye.